ต่อไปครับเพลงที่8ของวันนี้ครับสวัสดีแร็พโย่ของบิลลี่โอแกครับจากอัลบั้ม บิลลี่บาเลโลครับ แต่เล็กจนโตแม่สอนเรามาให้ยกมือวันทาไหว้ เช้ากันเย็นเคี่ยวเค้นกันไปตัวฉันยังจำได้ดีวันนี้ทำไมลูกหลานคนไทยเจอใครทำไมร้องโยโยจนโตที่ฉันเคยทำประจำคือสวัสดี แรป แรปก็แรปแรปก็แรปโย แต่แล้วเวลาเปลี่ยนพันกันไปทำไมเราลืมหมดแล้วว่าเรามีร้อยกองแล้วก็มีร้อยแก้วจะแล้วจะอยู่เพื่อใครผมไม่เห็นจำเป็นเราไม่เห็นดีงามที่ต้องทำตามพวกผิวขาวส่วนสูงห้องท้องตาสีกันเท้าเนี่ยที่ชอบดูถูกคนไทย
แรปก็แรปกันไปแต่ของไทยๆอย่าลืมรักษากุ๊บกิ๊บกับฝรั่งมังค่าอย่าลืมว่าเราเป็นคนไทยเปลี่ยนแรปก็แรปกันไปขออย่าต้องได้ฝักใฝ่ที่กลางจะลองร้องไทยดูบ้างให้พวกฝรั่งยังฟังกันได้
ลืมหมดแล้วดูลืมหมดเลยที่เราเคยจดจำลำลอง โฟนสองสามใต้เสียงปี่เสียงคองเสียงคองทำนองเพลงไทยจะเพลงร้องเพลงเรือหรือเพลงชาวนาโนราชาตรีใดๆเพลงฉ่อยเพลงแหลกก็ตามแต่ใจตีกลับหรือขับเสพา มาชวนเห็นมาหยุดเถียงกันหน่อยค่อยปรับแปลงแก้ไขเราจะร้องจะรำจะทำเพลงอะไรจะคงความเป็นไทยในตัวรอเลือเชื้อไทยของไทยทั้งนั้นได้ยินได้ฟังหรือไม่มาช่วยกันมาหยุดมารักษาเพลงไทยมาให้ลูกหลานไทยฟัง วัฒนธรรมของเราก็มีแต่ประเพณีก็โบราณนานมาอารยธรรมเก่าแก่ตั้งแต่ล้านนาสุโขทัยทวาราวดี เมืองละโวศรีวิชัยศรีสัชนาลัยกรุงศรีอยุธยารัตนโกสินทร์สืบต่อมากรุงเทพมหานคร ก็ลืมหมดแล้วหรือว่าลืมหมดเลยที่เราเคยจดจำลำร้อง เสียงซอสามสายเสียงปี่เสียงกลองเสียงฆ้องทำนองเพลงไทย จะเพลงร้องเพลงเรือหรือว่าเพลงชาวนาโนราชาตรีใดๆ ถ้าเพลงฉ่อยเพลงแรงก็ตามแต่ใจ ตีกับหรือขับเสภา
ไทยแต่ของไทยไทยอย่าลืมรักษา กุ๊บกิ๊บฝรั่งมังค่า อย่าลืมว่าเราเป็นคนไทย อย่าแลบก็แลบกันไป ขออย่าลงลายฝักใฝ่ทุกทาง อย่ามาลองร้องไทยดูบ้าง ให้พวกฝรั่งยืนฟังกันได้
แรปก็แรป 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 โย่ แรปก็แรป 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 โย่ แรปก็แรป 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 แรปก็แรป